โอเคก็มาอยู่กับ Dead by Daylight ครับผม ก็กับ Challenge No Perk No Add-on No Item นะครับ คือแรงตอนนี้ผมอะ17ละ เหมือนมันลงมามั้ง เหมือนมันรีแรงยังไงก็ไม่รู้อะผมก็ลงมาจาก16เป็น17 ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็กากเหมือนเดิม โอเค ไป โอเค Challenge No Perk No Add-on No Item เกมที่ 12 ครับ จะรอดหรือเปล่า เจอหมูเฮา เจอหมูเฮา เฮ้ยกระตุกอะ โอ้โห ผมว่าเกมผมกระตุกละ ลางไม่ดีอีกแล้ว ไต่ขอบแมปครับ ไต่ขอบแมป เรื่อยๆครับ เรื่อยๆมาเรียงๆเหมือนจะไปไล่เพื่อนนะ ผมวิ่งเลยแล้วกัน ถ้าเงียบขนาดนี้ เอ้า โทเถม โทเถม วังเวงชิบหายนี่ไง โดนไปทีไม่มีโทเทมแล้วเนี่ย เรียกไปที ตันเรียกครับ ตันเรียก อยากเล่น อยากเล่น โอเค สวย เฮ้ย มีเสียงด้วย แม่นยังก็จับวาง เสียงมันจะทำให้ผมฟังเสียง killer ไม่ได้นะ สวยงาม เฮ้ย แล้วฮิวกันด้วย เฮ้ย ปั่นเร็วจัด แต้มเราจะน้อยไปละ นู่นปะโหกนู้นอะ ไม่นะ ไปดูหน่อย เอ้า โอ้โห ไปดีกว่า เสียเวลาครับ ไปเกมต่อไปเลยดีกว่า โคตรง่ายเกมนี้ อย่างง่ายเลย ดูแต้มกันดีกว่า น่าจะน้อยมาก โอ้โห หมื่นเดียว ไหน เดี๋ยวดูหน่อยดิ ขึ้นมาขีดหนึ่งนะ โอเค ไปต่อ โอเค มา no perk no add on no item เกมที่ 13 โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น กูเจอ เครื่องกูฟันกันเลย เสียงเครื่องดังชิบหาย โย้ยเหี้ย
Nope.
กูพับก่อนเลย มันเจอสายเปย์ เหมือนยืนรอ เฮ้ยเฮ้ยยืนรอความตายกู Nope. ใช่เหี้ย กูก็เห็นนะเว้ย แต่ว่ากูก็ยังวิ่งมาเนี่ยไอ้เวน อันแน่ดูมันเป็นบลัคมันเป็นบลัคของผมเอง ที่จะไม่ให้มันอุ้มผมได้ ไอ้เหี้ยมันค่อยๆเข้ามา <laughs> เอาวะตัวมึงใหญ่อะมึงอุ้มกูยาก สวย
Surprise, motherfucker.
ไอ้เวน นี่ไงเหี้ยขอตันทิ้งเถอะ ถ้ามึงหนีนี่กูจะไปนี่นะ ขอกล่องพยาบาลสักอันนึง เฮ้ยเหมือนมันเบ่งพลังแล้ววิ่งมาปะ เหี้ย สวยเลย กล่องพยาบาล ตรงนี้โดดไม่ได้นะเท่าที่รู้นะ ควายป่ากำลังบ้าคลั่ง เฮ้ยโอ้โหปั่นไวจัดปั่นไวจัด เจอเพื่อนนะ ไม่รอกูเลย ถ้ามันมานี่ผมจะ โอ้ยตื่นเต้น ยาวๆเลย วิ่งกันยาวๆเทรดกันยาวๆ ไอเวน ทำไมต้องมาทางนี้ด้วยวะ ถอย ถอยกูสิ มึงอะถอยกูสิ ไอ้ มึงอะถอยกูสิ ไอ้เวน มึงไม่ถอยกูได้ด้วยเหรอวะ กูอีกแล้วกูนี่แม่งไม่มองหลังเลยเวนเนอะ โอเคหนุกหน่อยหนุกหน่อยเกมนี้หนุกเอ้าลุงทำไมลุงไปยืนให้เขาฆ่าขนาดนั้นนะ แล้วเดี๋ยวลุงแม่งอุ้มกูแน่เลยวะ ไอ้เหี้ยสองคนนั้นก็ปั่นเก่งเกิน อ๋อ เอาแขวนสกายเลย เรียบร้อย อ๋อไม่นี่เฟสหนึ่งเพราะเฟสสองผมไม่ได้โดนไปลงมันช่วยผมไว้ โอ้ย เนี่ยที่ฟันคนอื่นที่ฟันยากฟันเย็น ฟันกูละโชว์เดียวไอ้เหี้ย เอ้ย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  มันก็ทุบกูดิวะ เอ้ามันกูฆ่าตัวตายซะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเอาจริงว่ะ มันโดน สวยเลย วิ่งหนีนะ มึงเปิดประตูแบบนะไม่ได้ดูกูเลย ได้ยินเสียงปะ เฮ้ยกระตุก เฮ้ยเอาโอ้โห ไอ้เหี้ยเกินไปกูเนี่ยแม่งเกินไปจริงๆ มึงก็ห่วงกูเกินเอาจริงมึงไม่น่าห่วงกูละ สวยเลยเหี้ยกูวิ่งออกเลย เหี้ยกูวิ่งออกเลยกูไม่สนใจแล้วไอ้ เฮ้ยลุงช่วยชีวิต โอเค รอดอย่างวุดวิด ไม่ขึ้นนะไอ้เหี้ยก็ไม่ได้ทำหายเลย ปั่นก็ไม่ได้ปั่น โอ้โห น้อยจัดโอเคไปต่อ